สวัสดีครับ วันนี้ช่องบ้านสวนปันฝัน จะมาแปรรูปผลิตภัณฑ์นะครับ โดย เริ่มจากสิ่งที่มีข้างบ้านนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เรามีอยู่ข้างบ้านนะครับ สำหรับวันนี้เราจะแปรรูปเป็นน้ำสมุนไพรตะไคร้ ใบเตยหอมและดอกอัญชันนะครับ ไว้ใน ขวดเดียวเลยนะครับผม ก็สำหรับ ผลิตภัณฑ์น้ำตะไคร้ใบเตยหอมและดอกอัญชันของเรานั้น มีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ ก็ไปติดตามชมกันเลยนะครับ นี่นะครับส่วนผสมหลักนะครับ คือตะไคร้นะครับ เป็นตะไคร้ ขาวนะครับ พันธุ์ พื้นบ้านนะครับ ก็ปลูกไว้ข้างบ้านที่แปลงผักนะครับ แปลงผัก อินทรีย์นะครับ ด้านในนะครับ อันนี้เป็นตะไคร้ที่ปลูกเป็นแนวกันชนสำหรับแปลงผักนะครับ ผมก็นำมาทำเป็นน้ำตะไคร้นะครับ น้ำตะไคร้ใบเตยอัญชันนะครับ ผมวันนี้ เริ่มจากสิ่งที่มีนะครับ คือมีอยู่ข้างบ้านนะครับนำมาแปรรูปนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์และวันนี้จะนำไป แบ่งปันนะครับ แบ่งปันกับเพื่อนคนกล้าคืนถิ่นแตกตัวนะครับของ ภาคใต้นะครับ ที่จังหวัดชุมพรนะครับ ซึ่งพรุ่งนี้ผมจะออกเดินทางนะครับผม นี่นะครับ ด้านในนะครับก็จะมีส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือใบเตยนะครับนู่นนะครับ อยู่ด้านในเลยนะครับ นี่นะครับใบเตยนะครับ จะอยู่ในร่องในคูที่ผมขุดวางไว้นะครับ เป็นแนวกันชน ของแปลงผักอินทรีย์นะครับ ด้านในนะครับนู่นนะครับ นี่จะเป็น ผักบุ้งมะเขือกะเพราและก็ผักหวานนะครับ ด้านในนะครับ ที่ยังมีอยู่นะครับ ตอนนี้ ด้านข้างก็ปล่อยให้หญ้ารกไปก่อนนะครับ ค่อยตัดหญ้าแล้วก็ บำรุงดินปรุงดินอีกครั้งหนึ่งถึงจะปลูกนะครับผม นะครับ แล้วก็จะใช้ใบเตยนะครับ ตะไคร้และก็ดอกอัญชันนะครับ ซึ่งจะอยู่ที่หลังบ้านนะครับ ดอกอัญชันเดี๋ยวผมจะไปถ่ายไว้ให้ ชมนะครับผม นี่นะครับ วัตถุดิบอีกชนิดหนึ่งนะครับ ดอกอัญชันนะครับสำหรับทำน้ำตะไคร้ ใบเตยหอมและก็อัญชันนะครับ น้ำสมุนไพรนะครับ เป็น ดอกอัญชันหลังบ้านนะครับ เริ่มจากสิ่งที่มีนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ พุ่มหนึ่งเลยนะครับ เยอะมากนะครับพุ่มนี้ โอเคครับ นั่นก็คือสิ่งที่เรามีข้างบ้านนะครับ ซึ่งก็คือสมุนไพรที่ปลูกไว้รอบๆบ้านนั่นเองนะครับผม ก็จะมีนะครับ วัตถุดิบหลักเลยก็คือตะไคร้นะครับ เป็นตะไคร้ ขาวนะครับ พันธุ์พื้นบ้านนะครับ ผมที่ปลูกไว้เป็น แนวกันชนของแปลงผักอินทรีย์นะครับ ที่อยู่ข้างบ้านของผมเองนะครับ แล้วก็มีใบเตยนะครับ ใบเตยก็อยู่ในแปลงผักอินทรีย์เหมือนกันนะครับผมปลูกไว้ตามร่องแนวกันชนนะครับ ของแปลงผักอินทรีย์นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ อัญชันนะครับ ดอกอัญชัน ก็ปลูกไว้หลังบ้านเหมือนกันนะครับผม ซึ่งส่วนผสมทั้งหมดก็ ทำขึ้นเองนะครับผม ปลูกไว้เป็นเวลาประมาณ 6 เดือนแล้วนะครับผมที่เริ่มปลูกก็ นี่นะครับ ส่วนผสมหลักก็จะมีประมาณนี้นะครับ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำตาลทรายแดงนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ถุงครึ่งกิโลกรัมนะครับ แบ่งไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อ จะได้จัดการง่ายนะครับผมสำหรับการนำไป แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ น้ำสมุนไพรตะไคร้ใบเตยหอมดอกอัญชันนะครับผม ครับและอีกอย่างที่ขาดไม่ได้คือน้ำเปล่านะครับ ตอนนี้ ก็ประมาณ 4 ลิตรนะครับ ในหม้อที่เตรียมไว้นะครับผม ซึ่งวันนี้ก็จะทำ ปริมาณเยอะมากนะครับ เดี๋ยวจะ ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยนะครับ ส่วนผสมหลักก็ นำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผม ก่อนจะนำไปปรุงเป็นผลิตภัณฑ์ ของเรานะครับผม ซึ่งเริ่มจากสิ่งที่มีนะครับ โอเคครับสำหรับส่วนผสมที่ใช้ในอัตราส่วนการทำน้ำสมุนไพรนะครับผม น้ำตะไคร้ ใบเตยหอมและดอกอัญชันนะครับ ก็จะมี อัตราส่วนง่ายๆเลยนะครับ ใช้ ตะไคร้ประมาณ 3 ต้นต่อน้ำ 1.5 ลิตรนะครับผม ตะไคร้ 3 ต้นต่อน้ำ 1.5 ลิตรนะครับ แล้วก็ใช้ใบเตยหอมประมาณ 10 ใบนะครับ ต่อน้ำ 1.5 ลิตร ต่อตะไคร้ 3 ต้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือดอกอัญชันนะครับ ใช้ในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ คือใส่ลงไปให้น้ำเปลี่ยนเป็นสี ฟ้าหรือว่าออกเป็นสีม่วงเลยก็ได้นะครับผม ซึ่งจะเป็นสีสันที่สวยงามมากครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ส่วนผสมหลัก ก็ตอนนี้ผมก็นำไปใส่ใน น้ำที่อยู่ในหม้อเลยได้เลยนะครับผม ก็ ตอนนี้น้ำที่อยู่ในหม้อก็ประมาณ 4 ลิตรนะครับ ผมก็กะมาเลยนะครับสำหรับตะไคร้นะครับผมส่วนผสม อย่าลืมนะครับ อย่าลืมทุบให้เรียบร้อยนะครับ ทุบเพื่อให้ความหอมของกลิ่นตะไคร้ออกมาก่อนนะครับผม นี่นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ทุบหรือว่าหั่นให้ ทุบหรือว่าหั่นไว้ก่อนนะครับผม จากนั้นก็ นำใบเตยนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ ล้างให้เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้น้ำของผมที่ใส่ไว้ว่า4 ลิตรกว่ากับ5 ลิตรก็ ใช้ใบเตยก็เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าใบเตยจะช่วย ดับกลิ่นของตะไคร้นะครับ ไม่ให้กลิ่นของตะไคร้ ฉุนเกินไปนะครับผม ก็ใส่ในปริมาณที่ ประมาณ2 เท่าเลยนะครับของตะไคร้นะครับผม นี่นะครับเป็นการแปรรูปผลิตภัณฑ์ง่ายๆเลยนะครับ โดยเริ่มจากสิ่งที่มีจาก ข้างบ้านเราเองเลยนะครับผม มีประโยชน์แถมอร่อยด้วยนะครับ และสามารถต่อยอดเป็น ธุรกิจหรือว่าสินค้าของเราได้เลยนะครับผม นี่นะครับ เวลาเราต้มลงไปสักพักนะครับ พอน้ำเดือดเราถึงจะใส่อัญชันลงไปนะครับผม และทิ้งไว้ประมาณไม่เกิน 15 นาทีนะครับ เพื่อให้ น้ำ เดือดและก็ดูดซับ ตัวยาตัวสมุนไพรของตะไคร้ใบเตยและอัญชันออกมานะครับผม ที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับสำหรับน้ำประมาณ 4 ลิตรนะครับ ก็ใช้ น้ำตาลทรายแดงนะครับ ประมาณครึ่งกิโลกรัมนะครับผม ต่อ1ครั้ง ถามว่าทำไมไม่ใส่เยอะกว่านี้นะครับ ผมเคยลอง1กิโลกรัมแล้วนะครับ หวานมากเลยครับ หวานเป็นน้ำเชื่อมเลยครับผม สำหรับส่วนผสมประมาณครึ่งกิโลกรัมนะครับ ก็โอเคเลยครับ ใส่ลงไปเลยครับ พร้อมๆเลยก็ได้ หรือว่าใครจะให้น้ำเดือดก่อนแล้วก็ค่อยเทใส่ลงไปเลยก็ได้ครับ แต่ตอนนี้ผม ใส่พร้อมๆกันเลยครับ เพราะว่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม เดี๋ยวเวลาน้ำเดือดจะใส่ดอกอัญชันลงไปอีกทีนะครับ ก็ไปติดตามชมกันเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ผมก็จะต้มทีเดียวทั้ง2หม้อเลยนะครับผมพร้อมๆกันเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำร้อนแล้วนะครับ เดือด แล้วนะครับผม ขั้นตอนนี้นะครับ หากใครยังไม่ได้ใส่น้ำตาลก็นำน้ำตาลลงมาใส่ได้เลยนะครับผม ความหวานนั้นขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าจะใช้ความหวานจะให้ น้ำสมุนไพรตะไคร้ของเราหวานขนาดไหนนะครับผม ก็สำหรับผมก็ใช้ประมาณ เกือบ1กิโลนะครับ ต่อน้ำประมาณ 3-4 ลิตรนะครับผม ใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ นะครับ ขั้นตอนนี้เวลาน้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็จะนำดอกอัญชันนะครับ มาใส่นะครับ และตั้งไฟทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ ดอกอัญชันนะครับผม ครับ ตั้งไฟทิ้งไว้จนน้ำเปลี่ยนเป็นสี ดอกอัญชันนะครับ อาจจะเป็นสีม่วงหรือว่าอาจจะเป็นสีฟ้านะครับ สองสีนะครับ ซึ่งถ้าหากเราใช้เพียงน้ำตะไคร้แล้วก็ใบเตยหอมนะครับ จะมีสีเขียวนะครับผม น้ำจะเป็นสีเขียวนะครับ สังเกตได้ว่าด้านล่างน้ำจะเป็นสีเขียวนะครับ นี่ครับ ใส่พร้อมๆกันทั้งสองหม้อเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ และทิ้ง ไว้ให้อุ่นหรือว่าให้เย็นนะครับ ถึงจะนำไปบรรจุลงผลิตภัณฑ์ นะครับผม เดี๋ยวมาดู ผลิตภัณฑ์ของเราเลยนะครับ ที่เป็นน้ำ สมุนไพรตะไคร้ใบเตยหอมและดอกอัญชันนะครับผม สูตรง่ายๆเริ่มจากสิ่งที่มีข้างบ้านนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ น้ำ ตะไคร้ ใบเตยหอมและดอกอัญชันแล้วนะครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม ผมต้มเทไว้ทีเดียว2หม้อนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จะออกเป็นสีม่วงๆนะครับผม ก็เป็นสีของดอกอัญชันนะครับ จากนั้นเราก็นำ มาเทลงในกรองเลยนะครับ เพื่อ กรองกากมันออกไปนะครับผม และให้เหลือไว้เพียงแค่น้ำหวานนะครับ นี่นะครับก็จะเหลือ กากและก็ สมุนไพรที่เราใส่ลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ใบเตยหอมและดอกอัญชันนะครับก็อยู่ด้านในนะครับผม นี่นะครับเมื่อเรากรองเสร็จแล้วน้ำก็จะกลายเป็นสีม่วงเลยนะครับผม ม่วงนะครับสีม่วงนะครับ ที่ดูไม่ใช่สีดำนะครับเป็นสีม่วงนะครับผม ก็จะมีไอความร้อนขึ้นมานะครับก็ทิ้งไว้จนเย็นนะครับและผมก็จะนำไปใส่ลงใน ขวดนะครับเพื่อบรรจุเป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่สามารถ สร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาจาก สิ่งที่มีข้างบ้านนะครับเริ่มจากสิ่งที่มีนะครับผมนี่ครับก็บรรจุลงในขวดนะครับ ราคาจำหน่ายก็อยู่ ขวดละ10 บาทนะครับผมเป็นน้ำหวานสมุนไพรตะไคร้ ใบเตยหอมและอัญชันนะครับเริ่มจากสิ่งที่มีข้างบ้านนะครับผม ก็นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้นะครับ ครับเดี๋ยวรอทิ้งไว้ให้ เย็นก่อนนะครับผมถึงจะนำบรรจุลงในขวดได้นะครับ ครับตอนนี้ก็ เริ่มอุ่นๆแล้วนะครับผม หลังจากที่ทิ้งไว้เป็นประมาณเกือบ1 ชั่วโมงนะครับก็ยังมีไอ ความร้อนขึ้นมานิดนึงนะครับมันไม่ถึงกับร้อนมากแล้วนะครับผม สำหรับท่านใดที่จะกินร้อนๆหรือว่ากินอุ่นๆหรือว่าจะให้ดีก็ผสมน้ำแข็งนะครับกินกับน้ำแข็ง ก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมจะทำการบรรจุลงใน ผลิตภัณฑ์ของผมแล้วนะครับลงในขวดนะครับผม นี่ครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้บรรจุผลิตภัณฑ์ น้ำตะไคร้ใบเตยหอมและอัญชัน ไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในขวดนะครับผม นี่นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการเพิ่มรสชาติหรือว่าเพิ่มสีสันนะครับ สามารถใช้ น้ำมะนาวนะครับบีบลงไปนะครับผมบีบลงไปใน น้ำตะไคร้ใบเตยหอมของเราได้เลยนะครับ นี่นะครับ จากสีครามนะครับจะค่อยๆเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นสีชมพูเลยนะครับผมเป็นสีม่วงนะครับ จะเพิ่มรสชาติ หวานๆเปรี้ยวๆได้นะครับผมนี่นะครับ จะเห็นได้ว่าสีเปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ด้านบนกับด้านล่างนะครับผม ครับ รสชาติดีมากครับผม ครับสำหรับสรรพคุณของ น้ำสมุนไพรตะไคร้ ใบเตยหอมและอัญชันนะครับ ตะไคร้นะครับช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ ส่วนใบเตยนะครับ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ส่วนดอกอัญชันนะครับ ช่วยกระตุ้นการหมุนเวียนของเลือดนะครับ ซึ่งทำให้น้ำสมุนไพร ตอนนี้รวมกันเป็น3 in 1เลยนะครับ ซึ่งมีสรรพคุณ ในหลายๆด้านนะครับผม ก็ สำหรับวันนี้ บ้านสวนปันฝันก็ขอจบการ เริ่มจากสิ่งที่เรามีนะครับ มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ ของบ้านสวนปันฝันนะครับ หากท่านใดสงสัยหรือว่าต้องการสูตรก็สามารถ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องบ้านสวนปันฝันของเราด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ